จ๊ะเอ๋สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ เห็นร้องเพลงกันกำลังสนุกสนุกดูในเว็บแล้วมีเพลงด้วย ก็เลยมาร่วมร้องเพลงด้วยคนละกันนะครับ เพลงนี้หรือเปล่านะเสียงไม่พร้อมไม่เป็นไรเนาะเอาร้องเพลงร่วมกันก่อน ถิ่นแดนนี้เป็น เช่นแดนวิมานเหมือนดังสถานลื่นลมมณี ริมริม สายนาทีหวานแววปากสี รำร้องลมโพขึ้นใบ อุ่นใจทุกวัน เหมือนดังแม่ฉัน เฝ้าคอยคุ้มครอง ดูดัง เสมือนโพธิ์ทอง พุทธศาสตร์ปกป้อง เปรมปี โอ้แดนนี้มี นามเรียกขาน เรียกมาช้านาน พาณิชยการธนบุรี เป็นสถาบัน ที่เราทุกคน ได้มาฝึกฝน เพื่อความรู้ดี จงมา สมานไมตรีเหมือนหนึ่งเรานี้ มีใจเดียว คงเป็นเพลงที่เรารำลึกถึงความหลังเก่าๆกันนะครับ ก็สมัยก่อนก็พี่ๆทุกคนก็เคยร้องเพลงนี้แล้ววันนี้เราก็กลับมาร้องกันอีกครั้งหนึ่งก็มาร่วมร้องเพลงได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ